ต่อไปคำถามต่อไปเลยนะฮะ ขอโอกาสครับโรงอุโบสถที่สร้างเสร็จแล้วตั้งลูกนิมิตทั้งแปดทิศไว้แล้ว ทำเสร็จทุกอย่างแล้ว แต่ยัง ไม่สวดสมมุติสามารถทำสังฆกรรมได้ไหมครับ ถ้าไม่ได้แต่ขืนทำ เป็นอาบัติไหมครับมีโทษอย่างไรครับ
นิมนต์อาจารย์ครับ
โรงอุโบสถนะฮะสร้างเสร็จเรียบร้อยตั้งลูกนิมิตทั้งแปดทิศแล้วนะครับ นะตั้งไว้เรียบร้อยเลย ทำเสร็จทุกอย่างแล้ว แต่ยังไม่ได้สวดสมมุติแค่นั้นเอง สามารถทำสังฆกรรมได้ไหมครับ ถ้าไม่ได้แต่ขืนทำเป็นอาบัติไหมครับ มีโทษอย่างไร
โรงอุโบสถนะครับ
ครับ
ยังไม่ได้ผูกสีมานะครับ ด้วยกรรมวาจาเมื่อยังไม่ได้ผูกสีมาด้วยกรรมวาจานะครับจะใช้ทำสังฆกรรมสังฆกรรมนั้นก็ไม่ ไม่สำเร็จนะครับเพราะสีมามันวิบัติ ขืนทำใช่ไหม
ครับ
นะครับ ขืนทำใช้โรงอุโบสถนั้น
อืม
นะครับทำสังฆกรรมนั้นก็มีอาบัติอยู่นะครับน่าจะมีทุกกฎเนาะอาบัติทุกกฎนะครับ ฐานะที่ไม่สมควรนะครับรู้อยู่ว่ามันใช้ไม่ได้
แต่ แต่ทีนี้สังฆกรรมมันสำเร็จไหมล่ะครับ
สังฆกรรมไม่สำเร็จอยู่แล้วนะครับเพราะสีมาวิบัติ
ไม่สำเร็จ ครับ
นะครับบางนิมิตไว้เรียบร้อยแต่ยังไม่ได้สวดนะไม่ได้สวดกรรมวาจานะครับผูกนะมันก็ยังไม่เป็นพัทธสีมานะครับ เมื่อไม่เป็นพัทธสีมาเนี่ยอาจจะเป็น สีมาประเภทไม่ผูกแต่สีมาประเภทไม่ผูกนั้นอ่ะ ก็ต้องดูนะครับว่ามันอยู่ในในคามเขตนั้นอ่ะ นะครับมีพระ นะครับอยู่ในหมู่บ้านนั้นไหม นะครับถ้าไม่มีมันก็อาจจะใช้ได้เหมือนกันนะอันนี้กว้างมากนะครับเรื่องสีมานะครับเราต้องทำความเข้าใจว่า นะครับหลักใหญ่ๆมันมีสองใช่ไหมสีมาประเภทผูกกับสีมาไม่ผูก สีมาไม่ผูกนี่เป็นสีมาธรรมชาติสีมาธรรมชาติเนี่ย นะครับก็จะ ใช้ทำสังฆกรรมเนี่ยลำบากนะครับในเรื่องของการกันพระนะครับที่ไม่ได้มาเข้าหัตถบาท นะครับส่วนสีมาผูกเนี่ยเพื่อความสะดวกใช่ไหมครับที่จะทำสังฆกรรมพระไม่เข้าหัตถบาทแต่ไม่เข้าในเขตสีมาของเรากรรมของเราก็ไม่ ไม่เสียใช่ไหมครับอย่างเช่น นะครับเขตหมู่บ้านเนี้ยสมมติว่ามันมีแค่หนึ่งวัดใช่ไหมครับมีแค่หนึ่งวัดแล้วเราก็รู้ว่านะครับในเขตหมู่บ้านเนี้ยไม่มี พระใช่ไหมครับ ไม่มีพระอยู่ไม่มีพระอาศัยเราก็ใช้คามเขตเนี่ยนะครับทำกรรมได้นะครับแต่ว่าคามเขตเนี่ยเป็นประเภทสีมาที่ไม่ ไม่ได้ผูกนะครับก็เรียกว่าอภัตตสีมานะครับ นี่ที่ถามเมื่อกี้นะครับถ้าเกิดว่า ใช้ทำอุโบสถสังฆกรรมในฐานะที่ยังไม่ได้ผูกนะครับก็ขอตอบเป็นสอง สองในก็แล้วกัน นะครับในหนึ่งก็คือในเขตที่เราใช้ทำทำสังฆกรรมนั้นเขตบ้านนั้น ไม่มีพระที่หลงเหลืออยู่ห่างหัตถบาทอย่างนี้นะครับกรรมนั้นก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าในเขตนั้นมีพระนะครับอยู่นะครับ ก็จะทำให้กรรมของเราเนี่ย เสียนะครับ
ก็คงชัดเจนนะครับหมายความว่า ถ้า เราไม่ได้สวดเนี่ยมันก็ ถ้ามันเป็น คำสีมาใช่ไหม คำสีมาเนี่ย มันมีมีพระอื่นๆเข้ามาในเขต บ้านนั้นนะครับเราก็ทำสังฆกรรมได้ แต่ถ้ามีเข้ามาก็ทำไม่ได้ครับ มันจึง พูดยากนะครับเพราะว่า เราไม่สามารถที่จะ ไประวัง เวลาเราทำสังฆกรรมนะ พระผ่านไปผ่านมาเนี่ยเรารับประกันไม่ได้ครับ นี่แหละมันจะอันตรายตรงนี้แหละ เราไม่ได้มั่นใจว่า มันจะขาดมันจะเสียหรือไม่เสียนะครับ งั้นทางที่ดีก็ ทำให้ สวดอะไรให้มันเรียบร้อยซะก่อนครับก็ทำสังฆกรรมนะครับ จบนะครับข้อนี้